สวัสดีค่ะหวานหวานอรุณภาพานิจจรูนะคะยังไงก็อยากจะฝากถึงช่วงสงกรานต์นี้นะคะสำหรับคนที่ขับรถก็ให้ระมัดระวังกันนิดนึงนะคะเพราะว่าช่วงสงกรานต์จะมีการสาดน้ำใส่กันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะก็ให้ชะลอความเร็วในบริเวณที่เขาเล่นน้ำกันนิดนึงนะคะส่วนคนที่เล่นน้ำนะคะจะขึ้นท้ายรถกระบะเล่นก็ดีหรือว่าเล่นตามข้างๆข้างทางก็ดีนะคะก็ฝากนิดนึงพวกน้ำที่บางครั้งผสมแป้งเย็นแป้งเปียกอะไรเงี้ยนะคะบางครั้งมันแสบตามากเลยหวานเคยโดนเองนี่แบบเข็ดไปเลยทีเดียวนะคะรวมทั้งเวลาสาดเข้ารถมอเตอร์ไซค์หรือว่าสาดเข้ารถยนต์เนี้ยค่ะแป้งอาจจะทำให้เบลอๆมองไม่เห็นยังไงก็ระมัดระวังกันนิดนึงพอเล่นให้แบบน่ารักน่ารักดีกว่านะคะแล้วก็ขอฝากถึงคนที่ครอบครัวไม่ได้อยู่ด้วยกันเช่นคุณพ่อคุณแม่อยู่ต่างจังหวัดนะคะหรือว่านานๆเจอท่านทีอย่างเงี้ยค่ะวันสงกรานต์ก็ถือว่าเป็นวันปีใหม่ไทยไงก็หาโอกาสมาเจอกันพาท่านไปทานข้าวอะไรอย่างงี้นะคะ